มาครับสำหรับ เจ้าตัว Honda Scoopyi คันนี้นะครับ คุ้นๆกันไหมครับว่าอาจจะเคยเห็นในคลิปในช่องมาแล้วนะครับ คันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ไม่ใช่อาการเดิมนะครับ คือลูกค้า ขับ จนน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ แล้วก็ทำการอ่าแล้วก็ทำให้รถเครื่องน็อกนะครับ ก้านติด ลูกติดนะครับ ลูกเบรกแล้วก็ก้านก็น่าจะรวมไปด้วย ผมก็เลย ทำการ ผ่าเครื่องนะครับ แนะนำให้ลูกค้าผ่าเครื่อง ลูกค้าก็บอกว่าทำการผ่าเครื่องได้เลยนะครับ ผมก็ทำการผ่าเครื่องไปแล้ว นะครับคันนี้ แต่พอ จะมาประกอบนะครับ ประกอบเครื่องอะไรอย่างที่ว่านะครับ
ก็เบ็ดเสร็จ
มันก็รถหลายปีแล้วนะครับ มันก็มีปลอกหุ้มยางหุ้มตัวยางหุ้มตัวนี้นะครับ ก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถูกความร้อนอะไร นานเข้ามันก็จะแข็งครับทำให้สายไฟเรา ไม่สามารถที่แบบจะ งัดหรือดึงงอไปทางไหนได้อิสระนะครับ มันก็จะแข็งทื่ออยู่แบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้สายไฟขาดในได้นะครับ ขาด ข้างในนะครับ สำหรับใครนะครับที่เจออาการแบบนี้นะครับ ก็ สามารถไล่เช็คดูตามที่ผมจะบอกตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกหลายคลิปนะครับว่าสำหรับรถที่เราเจออาการแล้ว ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหาอีก แล้วก็ใช่ว่าจะเป็นอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าบางที เอ่อ เราหาตรงนี้ได้แล้วเจอแล้ว บางทีมันกลับมาเป็นอีกอาจจะเป็นที่อื่นนะครับ แต่ก็ยังเป็นจุดเดียวกัน จุดเดียวกันคืออะไร คือมาจากระบบชาร์จของไฟนะครับ ของรถนะครับ ระบบชาร์จคือ เบื้องต้นนะครับ เรามาทำการ ทำความรู้จักระบบชาร์จคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เราทำการสตาร์ทเครื่องติดนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ สาย สายตัวนี้นะครับ ขาว นี่นะครับ สายสีขาวแถบเหลืองๆนะครับ นี่ เส้นนี้อาจจะมองไม่ชัดนะ เพราะว่ามันเก่านิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีสายสีเหลือง สองเส้นนี้จะเป็น pressure coil นะครับ อ่า pressure coil ถ้าเกิดว่ารถเรายังสตาร์ทติด ตัวนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับว่า มันจะ อ่า มันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวมัดมัดข้าวต้มหรือมัดไฟเราได้นะครับ ตัวนี้ ก็ให้เราทำการไล่เช็ค ไฟไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรถใครที่มีอาการสตาร์ท ไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าไฟไม่ชาร์จนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับสำหรับว่าไฟชาร์จหรือไม่ชาร์จ ก็ให้เราทำการ ลองสตาร์ทเครื่องให้มันติดแล้วก็ทำการถอดอ่าอย่างแรก อย่างแรกนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ารถเราไฟแบตเตอรี่ชาร์จไม่ชาร์จให้เราทำการ เมื่อรถเราแบตหมดมานะครับ ให้เราทำการนำแบตไปชาร์จก่อน แล้วพอชาร์จแล้วสตาร์ทติดนะครับ พอสตาร์ทติดเครื่องแล้ว ให้เราทำการถอดตัวขั้วบวกออกจากตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดว่าถอดออกแล้วเครื่องดับแสดงว่าไฟแบตเตอรี่รถเราไม่ชาร์จนะครับ ระบบไฟชาร์จไม่ชาร์จนะครับ ไม่ชาร์จเข้าแบต ก็ ให้เรา เริ่ม มาไล่ตรงจุดที่ว่า มีสายไฟมาสามเส้นนะครับนี่มาจากตัวมัดไฟหรือมัดข้าวต้มนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกเลยนะตัวนี้ สองเส้นตัวนี้ อันนี้มันอาจจะมีหลายหลากสีนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ลูกค้าเขาบอกว่าเขาซื้อต่อมือสองมาครับ เขาก็อาจจะต่อสายไฟมา เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใส่หลายสีพอสมควรนะครับ <laughs> ครับผมแต่ให้เราแต่ยังน้อยอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเขาก็ ทิ้งปลายสายไว้ให้เราสังเกตได้นะครับ ถึงเขาจะต่อ ตรงกลางนะครับ แต่ปลายสายกับต้นสายเขาก็ยัง เน้นเป็นสีเดิมนะครับ <laughs> อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบคันนี้อยู่ก็ลองเช็คตามนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราเช็คดู ดูสายนะครับว่าสายไฟขาดไหมนะครับ แล้วก็ให้เช็คดูพวก ขั้วปลั๊กเสียบนะครับ นี่ก่อนหน้านี้ผมจะบอกอที่ผมถ่ายไปมันจะมีรอยเหมือนรอยเขี้ยวหมากัดนะครับหรือแมวอะไรสักอย่างนะมันจะเป็นเหมือนเหมือนมีรอยรอย รอยฟันของพวก ไม่สุนัขก็แมวนะครับ เคี้ยว ตรงปลั๊กพวกนี้นะมันก็จะทำให้ปลั๊กเสียบยากนะครับเสียบไม่เข้า หรือเสียบไม่แน่นนะครับ ก็จะมีผลต่อ ไฟผ่านได้นะครับตัวนี้ <coughs> สองตัวนี้นี่นะครับขาว กับเหลืองนี่นะครับ เส้นขาวแถบเหลือง แล้วก็เส้นสีเหลืองล้วนนะครับ ตัวนี้มันจะ จะเป็นสายของสายไฟของ pusher coil นะครับ pusher coil ตัวนี้ นี่ ส่วนสายสีขาวล้วนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสายไฟนะครับ ตัวนี้ไฟ จะชาร์จ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะตัวนี้จะเป็นสายไฟชาร์จนะครับ ตรงนี้ นี่ ถ้าเกิดว่าเราจะเช็คว่า ไฟรถเราชาร์จไม่ชาร์จก็เช็คสายนี้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นปลั๊กเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ จะเป็นปลั๊กขาเดียวนะครับ ไม่มีสองขานะครับสองขาจะเป็น pusher coil นะครับ สำหรับเจ้าตัว Scoopyi จะมีสายไฟสามเส้นนะครับ มาจากตัวมัดมัดข้าวต้มนะครับ สำหรับอาการคันนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงผมเพิ่งหาเจอนะครับ เพราะว่ายังไง เพราะว่าผมก็ไม่นึกว่ามันจะขาด เพราะว่าผมเพิ่งประกอบไปเนาะ แต่ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ มัน มันมีปลอกยางที่แข็งนะครับ แล้วมันก็ โยกไปโยกมานะครับ มันก็อาจจะทำให้มันขาดได้ ผมก็เลยคิดว่าจะถอดตัว มัดข้าวต้มหรือมัดไฟ ลองเช็คดู ปรากฏว่าพอถอดออกมานะครับ สายไฟเป็นแบบนี้นะครับนี่ ด้านใน นี่ นี่นะครับเห็นไหม ตัวสายสีเหลืองกับสายสีขาวนะครับมันจะเป็นขาวแถบเหลืองนะครับตัวนี้มันจะเป็นของ พัชเชอร์คอยนะมันก็ยังติดแน่นอยู่แต่พอสายสีขาวที่มันต่อเข้ากับตรงที่มัดไฟนะหรือมัดข้าวต้มนะ นี่ ตัวนี้มันก็ขาดไปเรียบร้อยนะครับขาดแบบไหน นี่นะครับ นี่นะมันมันมันต่อเข้าเส้นเดียวเลยนะครับตัวมัดข้าวต้มตัวนี้ นี่ครับขาดเรียบร้อยครับ นี่ นี่ครับ ก็จะทำการต่อสายไฟเข้าไปนะครับ ก็อย่างว่านะครับสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็ ไม่ต้องเช็คจุดอื่นนะครับเช็คตรงนี้เลยนะถ้าเกิดว่าถอดแบตเตอรี่ดูแล้วว่ารถดับนะครับ แสดงว่ามีระบบเกี่ยวกับระบบชาร์จแน่นอนนะครับให้เพื่อนๆไล่ดูสายไฟสามเส้นนี้นะครับ นี่ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับนี่ จะมีปลั๊กสองขั้ว แล้วก็ขั้วเดียวแบบนี้ใหญ่ๆนะครับนี่สองเส้นนี้เลยนะครับที่จะ ตัดสินได้ว่า ไฟระบบไฟเรามีปัญหาตรงไหนนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันก็จะเป็นบ่อยนะครับมีเพื่อนๆ พี่ๆช่างหลายคนนะครับเขาก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอาการคล้ายๆกันนะครับ แต่อาจจะไม่ละเอียดนะครับว่า เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังสงสัยว่าต้องไล่แบบไหนดูยังไงนะครับมันมีจุดไหนบ้าง ก็ไม่เยอะนะครับก็มีแค่สายไฟสามเส้นนะครับ ก็รื้อไม่ยากด้วยถอดไม่ยากนะครับเพียงแค่เรา มีตัวดูด ล้อแม่เหล็กออก แล้วก็สามารถขันดูได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการต่อเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหลังจากที่เราทำการ ต่อตัวมัดไฟ กับสายไฟเข้ากันแล้วมันจะมีระบบอ่ามันจะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่ะครับผมก็ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวที่เป็นปลั๊กเดียวนะครับนี่คือปลั๊กที่เกี่ยวกับตัวระบบชาร์จล้วนๆนะครับตัวนี้ ผมก็ทำการ เชื่อมบัตรเกลียวเลยนะครับ ไม่ ทำการต่อกับเสียตัวปลั๊กมันแล้วนะครับผมไม่ได้ทำการแบบนั้นเพราะว่าตัวปลั๊กมันก็อย่างที่เห็นนะครับก่อนหน้านี้ ก็เลยทำการเชื่อมบัตรกลีเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูบ้างนะครับทีนี้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า โอเคนะครับพอผมเห็นไฟหน้าขึ้นมานะครับผมก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ปรากฏว่าได้แล้วนะครับผมนะ สังเกตง่ายๆว่ารถคันนี้นะครับต้องมีไฟหน้าติดนะครับถ้าเกิดว่าไฟหน้าเราไม่ติดแสดงว่ามีปัญหากับระบบชาร์จแน่นอนนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาลองถอด เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวขั้วบวกให้เพื่อนดูนะครับนี่ตัวนี้ผมใช้แบตเตอรี่ตัวหนึ่งพ่วงไว้นะครับนะอย่างน้อยๆก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ไฟชาร์จขึ้นมาแล้วครับ อ่าตอนนี้ สิบสองจุดแปด นะครับ อ่า ดันมา สิบสาม ครับ เดี๋ยวเราลองถอดตัวขั้วบวกดูบ้างนะครับแบตเตอรี่ว่ามันจะดับไหมทีนี้ อันนี้วิธีเช็คที่ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่ารถดับแสดงว่าระบบชาร์จยังมีปัญหาแต่ถ้าไม่ดับแสดงว่าระบบชาร์จได้นะครับ อ่านี่นะครับเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับโอเคเลยนะครับ โอเคครับผม สามารถส่งงานได้แล้วนะครับ อ่ะ นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาอาการนี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเช็คดูนะครับ มันง่ายมากนะครับสำหรับ ระบบชาร์จของเจ้าตัว Scoopyi นะครับไม่มีเยอะไม่ไม่ไม่หลายเส้นนะครับที่จริงผมว่าจะไม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับตัวนี้คลิปนี้ผมว่าเพื่อนๆเห็นไปเยอะแต่ก็ยังอยากให้ดูอีกว่าบางที ก่อนหน้านี้ผมอาจจะอธิบายยังไม่ครบนะครับแต่ตอนนี้ผมก็มาอธิบายให้เพื่อนๆดูเข้าค่า ค่อนข้างที่จะละเอียดขึ้นนะครับผมว่าสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบตรงนี้นะครับก็ลองเช็คดูได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Amosracing ด้วยครับ